คุณเมย์บอกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ตั้งครรภ์แล้วจะมีโอกาสหายไหมโอเคอธิบายก่อนว่าโรคนี้ นะคะ โรคนี้เป็นโรคเรื้อรังอ่ะตั้ง mindset ไว้ก่อนเนาะโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังนะคะคำว่าโรคเรื้อรังคืออะไรคะคือมันไม่หายแต่มันจะมีช่วงที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็แย่ลง นะคะ โรคเรื้อรังโรคนี้นะคะ มีข้อดีมากกว่าโรคเรื้อรังโรคอื่นคือ เมื่อใดก็ตามที่รังไข่เราย้ำนะคะรังไข่เราหยุดทำงานแล้วหรือเราไม่มีรังไข่แล้วโรคจะหายอ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราไวทองนะคะหรือว่าเราตัดมดลูกรังไข่ออกไปเลยเนี่ย โรคจะหาย <laughs> นะคะถ้าเราตัดรังไข่ออกไปอ่ะแล้วหรือว่าเราไวทองอ่ะโรคจะหาย แต่ถ้าเรายังมีรังไข่ โรคจะไม่หายหรือว่าถ้ารังไข่ยังทำงานอยู่อะโรคจะไม่มีวันหายแต่เราควบคุมโรคได้นะคะการควบคุมโรค ก็คือการให้ยาฮอร์โมนนะคะ ต่างๆที่คุณหมอเขาจะให้รักษาเนาะ กับอีกอันนึงคือการตั้งครรภ์เพราะว่าการตั้งครรภ์เนี่ยรังไข่เราจะหยุดทำงานชั่วคราว นะคะเป็นการพักรังไข่นะเพราะช่วงที่พักเนี่ยรอยโรคอะค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางคนนะคะพอตั้งครรภ์พอคลอดน้องแล้วจะเหมือนว่าโรคสงบนะคะอยู่ได้ห้าปีหกปี เลยก็มีนะคะ แล้วถึงจะกลับมากำเริบ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคไม่ได้หายไปไหนโรคยังอยู่แต่แค่โรคเขาโดนการตั้งครรภ์เนี่ยแช่ฟรีซเอาไว้พอคลอดน้องโรคก็ค่อยๆเพิ่มเหมือนเดิมค่อยๆพัฒนาพัฒนา ไประยะหนึ่งถึงจะมามีอาการนะคะเพราะโรคเนี้ยมันไม่ได้ปุ๊บแล้วฟูขึ้นมามีอาการไม่ใช่นะคะมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งโดยทั่วไปเนี่ยประมาณห้าปีนี่แหละนะคะในการที่จะทำให้เรากลับมามีอาการได้เหมือนเดิมนะคะ ให้ตั้ง mindset ว่าไม่หายแต่การตั้งครรภ์ทำให้โรคสงบและดีขึ้น นะคะอืม